สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่าน ที่เข้ามาชมนะคะ นี่คือ ระดับแม่น้ำมีสะพานลงอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่คือสะพานข้ามเจ้าพระยาตรงอินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ดูระดับน้ำนะคะ แล้วระดับน้ำก็เกินขอบ เกินพื้นดินมาประมาณช่วงเอวอะค่ะ แต่เผอิญนี่มันมีเขื่อนไงคะมีสันเขื่อนที่กั้นอยู่ มีสันเขื่อนที่กั้นอยู่เป็นแนวยาวอย่างนี้นะคะ แล้วจริงสเต็ปลงไปข้างล่างอีก แต่นี่คือน้ำ ค่ะ นี่คือทางบ้านเรานะ ตรงนี้นะทางบ้านเรา อันนู้นคือ มาจากสายเอเชียมาจากตลาดอินบุรีฝั่งนู้น แล้วก็ข้ามมา จะเป็นบ้านเรา น้ำไหลแรงมากค่ะ น้ำขุ่นควักเลยค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงบันไดค่ะ นี่คือขึ้นไปอีก step หนึ่งค่ะ นี่ก็คือบันได นู่นนะคะนู่นคือพื้นดิน นี่คือตลาดนัด เดี๋ยวเราจะพาไปเดินตลาดนัดนะคะ เต็มมากเลยค่ะ ใจคอไม่ดีแล้ว ฝนเริ่มมาอีกแล้วค่ะ ตั้งเขามาแล้ว นี่กำลังจะมาซื้ออาหารให้ลูกน้องที่บ้าน แล้วก็ซื้อผักซื้อหญ้าเตรียมให้พ่อให้แม่ด้วยค่ะ เพราะว่าเสาร์นี้อาจจะไม่อยู่ ดูสิคะ นี่ค่ะ อันนี้คือตลาดอินบุรี เห็นไหมคะ จริงๆคือประมาณเท่าเอวแล้วล่ะค่ะ คือจากพื้นดินเนี่ยเท่าเอว เท่าอกละ แต่เผอิญเรามีเขื่อนนี้ค่ะ เขื่อนกั้นอย่างนี้นะคะ นี่ขึ้นมาดูตรงนี้พอดีค่ะ เป็นทางลงน้ำ นี่ค่ะ เขื่อนยาว แนวยาวไป แนวยาวไปอีกฝั่งหนึ่ง ตามนี้ถึงสิงห์บุรีอะค่ะ แต่สิงห์บุรีก็เตรียมเอารถขึ้นที่สูงหมดแล้วนะคะ ขึ้นสะพานขึ้นอะไรหมดแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาไปเดินตลาด เดี๋ยวมาดูน้ำอีกแป๊บหนึ่งเนาะ ถ้าไม่มีฝน บรรยากาศตลาดนัดค่ะ ตลาดนัดวัดสำโรงที่เราบอก วันนี้น้อย เพราะว่าน้ำก็จะท่วมฝนก็จะตก แม่ค้าก็จะน้อยมากเลย เดี๋ยวเราไปร้านน้ำพริกที่เราชอบก่อนนะ นี่เลยร้านน้ำ บ้านน้ำพริกเผาแม่ไกรแม่ไกร เอาปลาร้าสับ50 บาทค่ะ ปลาร้าสับแบบหมูก็จะหมู โทษนะคะ ขออนุญาตถ่ายนิดนึง นี่สารพัดน้ำพริกเลย นี่ของเราอันนี้ปลาร้าสับที่เราชอบ50 บาท ดูสิเยอะแยะเลยตลาดอะ ละลานตาละลานตาละลานตา